สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่องน้ำหวานสุปรียาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นี่เป็นคลิปแรกของโทรศัพท์เครื่องแรกที่ดาวมาใหม่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ลองเครื่องใหม่ แต่ว่าปาด สัตว์เฮี้ยง มื้อนี้นะคะน้องน้ำหวานกสิมา แต่งตัวชิวๆ ชิวอีหลีพี่น้อง ชิวแบบหน้าสดๆแห้งอีหลี แต่งตัวบนรถนะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิไปไสกัน วันนี้นะคะ เป็นวันที่สี่นะคะ ได้เลื่อนเข้าโดมด้วยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าโดมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าวงวงสองเรายังไม่ได้ซ้อมนะคะ ก็เลยแบบ เลื่อนมือเข้า เลื่อนมือเข้าโดม แต่ว่าวันวันที่หกต้องได้กลับนะคะ เพราะว่า ได้รับข่าวร้ายเนาะพี่น้องเนาะ ครูเอ คือจั่งพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะ อยู่ในเฟซเต็มเฟซ แม่นบ่ อั่น เว้าแล้วก็เลยลืม ไปลง อั่น ฉันก่อน เฮ้ย สิว่าชีวิตคนเราก็บ่แน่บ่นอนเนาะ เอาค่ะพี่น้อง เข้าต่อคลิป มื้อนี้นะคะสิไป อั่น นวด ไปนวดก่อนค่ะ เพราะว่า อันนี้ก็สิแต่งแต่งไปเว้าไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้องน้ำหวานนี่สิเป็น อั่น มักปวด เขาเอิ้นอิหยังมักปวดนำอั่น นำสัน นำอั่นต้นคอจั่งซี้น่ะค่ะ อันนี้ร้านนี้น่ะเป็นร้านที่แบบว่า ไปนวดนำแม่ นำแม่เลาดู๋ ไปนวดนำเลาดู๋แบบเลาเฮ็ด เลาเฮ็ดดีแล้วเลาแบบรู้ รู้เส้นแหมค่ะพี่น้อง เลารู้เส้น บัดนี้แรง แรงเพิ่นกับแรงหนูจั่งซี้ เอ่อ คือจั่งแบบว่าส่ำส่ำ ส่ำส่ำกันเพิ่นเฮ็ดบ่เจ็บแรงจั่งซี้แหมค่ะ คันไปหม้องอื่นนี่ก็คือแบบ เพิ่นแรงกว่าแรงเราจั่งซี้แหม หนูเจ็บ แต่ว่ามาหม้องนี้เนี่ยแม่เพิ่นแบบว่า รู้แล้วจั่งซี้นะ เอ้า เทิง อั่น <laughs> เทิงอยู่เทิงรถ เทิงแต่งหน้า เทิงเว้าไปนำนี่ หนูสิเว้ารู้เรื่องบ่ สิแต่งเสร็จทันอั่นแปดนาทีบ่นี่ โบ๊ะ ความลับถูกเปิดเผย แต่งก็คือจั่งบ่แต่ง ใกล้สิเบิดแล้ว ป๊าด สิมีผู้ใดเลียวปานนี้บ่ ที่แบบว่า อั่น บ่เห็นแบบ ที่แบบว่า <laughs> ขึ้นแบบหน้าสดสด แต่งหน้าให้เบิ่งแบบสดสด แล้วโทรศัพท์ก็จักแม่นชัด เบาเบา เบากี่โมง นะคะ <coughs> เริ่ม วันนี้เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเดะพี่น้อง ฝนตกตกเบิดมื้อ เบิ่งว่ามื้อนี้สิตกอีกบ่ แต่ว่ามื้อนี้แดดออกบ่เป็นตาตกดอก มีม ปัดแก้มให้เป็นสีชมพูอองตอง สีชมพูเหมือน เหมือนหยัง บ่ได้แต่งอิหยังหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า อั่น แต่งแล้วก็คือบ่แต่งจั่งซี้แหม ปัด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 เอาซื่อซื่อ โอ้โอ้โอ้ หม้องเราสิไปนวดนี่อยู่อำเภอบัวใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง ห่างจาก ห่างจากบ้านหนู ห่างจากประไทยประมาณสามสิบ สามสิบกว่าโล สามสิบนิดนิด ถือว่าบ่ไกลนะคะ ก็สิแต่งไปเว้าไป แต่งไปเว้าไป อาจจะได้รี อาจจะได้แบบรีความเร็วขึ้น เพราะว่าแปดนาทีบ่น่าจะทันหนูว่า หนูเป็นคนเร็ว หนูเป็นคนเฮ็ดอิหยังเร็วตั่ว ป๊าด แต่งหน้าอยู่เทิงรถ คิ้ว คิ้วที่แปลว่าคิ้วจริงๆ อืม ดัดขนตาค่ะ เดี๋ยวขนตาให้มันงอนๆปาดเก่านาทีแล้ว สิได้รีอีหลีล่ะนี่ โอ้ หลุมลงหลุมลง บ่อยู่ เสร็จยัง คิดว่าเสร็จแล้ว ลุก ลุกอะไรเนี่ย ลุกนั่ง เติมหา ขาตั้งกล้องก็เป็นแบบ ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า โชคชะตา อยู่บนดิน กรีดไหมไม่กรีดหรอก รูปยังนี่โอ้ย เฮ้อ แท้เด นี่เบาๆค่ะเสร็จแล้ว ปัดเล็กปัดหน่อยนะคะพี่น้องคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะขึ้นมาแต่งหน้าให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปฮอดร้านนวดเดี๋ยวหนูสิอัปเดตอีกรอบนะคะร้านนวดอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะคะพี่น้องค่ะและก็ก่อนสิอำลาพาจากนะคะที่ตั้งอยู่นี่คือขาตั้งกล้องของพ่ออาชิตะนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณไปถึงพ่ออาชิตะด้วยนะคะที่ อ่าได้มอบ เครื่องมือทำมาหากินให้หนูนะคะให้หนูมาทำมาหากินต่อนะคะพ่อว่าของต้องมีแต่ว่าพ่อเห็นลูกบ่มี <laughs> พ่อก็เลยส่งต่อให้นะคะขอบพระคุณค่ะขอขาตั้งกล้องของพ่ออาชิตะนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกับคลิปต่อไปค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ